สวัสดีค่ะมากินขาข้าวกับหอยแมลงภู่นะคะ นี่นะคะ วันนี้เรากินข้าวกับหอยแมลงภู่นะคะ แล้วก็มีซาลาเปาด้วยนะคะ ซาลาเปาไส้หมูร้อนๆเลยค่ะ นี่ค่ะใบละยี่สิบนะคะ อิ่มเลยค่ะใบหนึ่งนะคะ มีน้ำจิ้มแซ่บๆด้วยนะคะ วันนี้เรากินแค่เดียวละค่ะ ไม่ได้กินอะไรเยอะมากนะคะ ก็ส่งท้ายปีเก่านะคะต้อนรับปีใหม่กินหอยแมลงภู่ กับนี่ค่ะ นี่นะคะ ซาลาเปาค่ะ วันนี้ก็จะใช้บ้านนะคะ สวดมนต์นะคะข้ามปีนะคะ ก็จะเปิดไลฟ์สดในการสวดมนต์นะคะที่บ้านนะคะ สวดคนเดียวเป็นประจำที่บ้านใครอยากจะสวดร่วมก็ได้นะคะ เราจะใช้บทใหญ่เลยนะคะการสวดนี้จะใช้บทใหญ่ มีบทพระไตรปิฎกนะคะ พระไตรปิฎก สรณคม พระพุทธคุณทุกอย่างนะคะแล้วชิมบัญชรนะคะ จะยาวให้ถึงเที่ยงคืนค่ะ ก็จะเปิดไลฟ์สดเอาไว้นะคะแล้วเราก็สวดไปแต่ไม่ได้จะไม่พูดอะไรนะคะจะใช้สวดอย่างเดียวนะคะ หมายถึงเราทำบ้านให้เป็นวัดนะคะค่ะ เพราะเราทำทุกปีนะคะ ไม่ไม่ค่อยได้ไปวัดนะคะเราใช้ ตั้งแต่ที่เป็นโควิดนะคะก็ใช้บ้านเนี่ยเป็นวัด แล้วก็ ซื้อดอกไม้นะคะแล้วพระพระในห้องพระ เราก็สวดนะคะ ใช้บ้านให้เป็นวัดนะคะ ไม่จำเป็นที่ว่าเราจะไปที่วัดนะคะ เราตั้งจิตนะคะ อธิษฐานใส่เสื้อผ้าสีขาวแล้วก็จะศักดิ์สิทธิ์หลังจากการที่สวดมนต์นะคะข้ามข้ามปีแล้วนะคะหลังจากนั้นคุณต้องกรวดน้ำนะคะ เป็นพระพุทธคุณหรือว่าน้ำมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะนี่คือเรื่องจริงนะคะ เพราะว่าทำมาทุกปีค่ะไม่ได้ไปไหนอะใครค่ะไปเที่ยวก็ไม่ก็เฉยๆนะคะขอให้ได้ทำบุญใส่บาตร นะคะ แล้วก็สวดมนต์นะคะ เราสวดมนต์ไม่ไม่ได้ทุกวันนะคะบางวันแล้วก็กราบหมอนนะคะบางทีมันปวดเมื่อยเนาะกราบหมอนแต่ว่าวันที่อยากค่ะข้ามปีนี้นะคะเราก็จะสวดนะคะสวดมนต์ข้ามปีนะคะจัดเตรียมอาบน้ำอาบท่านะคะสี่ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ นี่ค่ะ มากินข้าวกันได้เลยจ้ะใครจะมาร่วมสวดก็ได้นะคะ นี่ค่ะแตงกวา สวดเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็กดกรวดน้ำนะคะ มันเป็นกระทะมันเป็นแบบเป็นตัวมันหมดใหญ่ แล้วเราก็จะมีสิ่งที่ดีนะคะในตัวเราด้วย คนที่แบบว่า ฟังสวดปุ๊บ แล้วพอจบเที่ยงคืนไปข้ามปีปั๊บ แล้วเขาจบปุ๊บเราสาธุสาธุสาธุเราก็ได้รับแล้วนะคะเราเราแค่ฟังแต่เราใช้คำว่าสาธุสาธุสาธุค่ะ กินแบบนี้นะคะ อร่อย จะกินนี่ค่ะซาลาเปา ถึงเที่ยงคืนปุ๊บนอนอีกประมาณสองชั่วโมงแล้วก็ตื่นมาใส่บาตร พระมาเจ็ดโมงแล้วก็ใส่เจ็ดโมง ซื้อกระเพาะกับข้าวไว้ปีใหม่นะคะใส่บาตรวันนี้ก็ใส่ทุกวันนะคะ วันนี้ไปใส่บาตรรอพระนานกัน ใส่ที่บ้านใส่ไปตลาด ถ้าไม่ไปตลาดเราก็รอพระ ที่บ้านเราเนี่ยอร่อยมาก กินกับหอยแมลงภู่อร่อย อืม ปลาใหญ่นะคะยี่สิบบาท ซาลาเปา การสวดมนต์บทใหญ่นะคะ มันเป็นบทยาวนะคะ อย่างสวดพระพุทธคุณธรรมคุณสัง สังฆคุณนะคะ ทุกๆอย่างนะคะถวายพรพระก่อน แล้วค่อยถึงบทใจยาวมาเลยค่ะ พระไตรปิฎกก่อนค่ะ แต่เราก็ต้องมีหนังสือถ้าคนเคยสวด สวดแล้วนะคะเขาก็จะจะชินนะคะเราก็ต้องดูบทสวดแล้วเราก็ต้องเปิดนะคะระยะการเปิดดูนะคะสวดไปด้วยนะคะ บทมันยาว ถ้าเราเคยสวดประจำนะคะมันจะไปได้เร็วถ้าหยุดไม่ได้นะคะ นี่นะคะอร่อย เปลือกหอยแมลงภู่นี่นะคะ เราไปทำการฝีมือได้นะคะเนี่ย กำลังคิดค้นว่าเราจะดีไซน์เป็นแบบไหนนะคะ ทาไปทำเป็นกรอบรูปนะคะกรอบรูปหอยเออใช่กรอบรูปหอยแมลงภู่นะคะเดี๋ยวต้องเอากาวเดี๋ยวก็จะทำให้ดูนะคะต้องล้างให้เกลี้ยงขัดให้เกลี้ยงนะคะ ถ้ามีสีแล้วก็ทาสี ทาสีให้มันสวยงามนะคะ การทำนี่ก็ เวลาของที่เราเอามากินนะคะทำเป็นกรอบรูปแบบนี้เนี่ยค่ะให้ดูสวยงาม ใช้สิ่งให้มีประโยชน์เนาะ มันก็จะมีประโยชน์ต่อตัวเราด้วย ดีไซน์การออกแบบ มาดูซาลาเปา ไส้หมู นี่สวยไหมไส้หมูไส้หมู ไส้หมูสับ กินไปด้วย กินไส้หมูสับ เขาใส่กระเทียม เนื้อมันจะนิ่ม ซาลาเปา ช่องกิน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  นี่ค่ะ แล้วก็ ใช้ช้อนก็ได้ นี่หมูหมูเยอะนะเนี่ย เป็นหมูสับ นี่คือเนื้อหมู นี่ค่ะเนื้อหมู นี่ค่ะเนื้อหมู อร่อยค่ะ นุ่ม นุ่มอร่อย กินข้าวกับกินซาลาเปา เขาเรียกว่ามีการมีความสุขในการกิน อร่อยไหมคะเนี่ย อร่อยมากเลยค่ะ แป้งนุ่มนะคะ เอ๊ะของคุณก็เขาขายดีนะ เนี่ยใบละยี่สิบไม่แพงอ่ะ เนื้อหมูล้วนๆอืม นี่แล้วก็เปลือกออก เดี๋ยวจะเอาเอานี่ไว้นะคะจะทำการฝีมือให้ดูนะคะ เอาเป็นกรอบรูปหอยแมลงภู่โอ้โห หากาวก่อน ต้องล้างหอยแครงนะคะให้ดีแล้วเอาเอากรอบรูปมาทำแล้วก็ดีไซน์ดอกไม้ขึ้นมา ให้เป็นดอกไม้ประดิษฐ์ เป็นกรอบรูปของ ใช้กล่องอะค่ะกล่อง กล่องทำให้เป็น เป็นกรอบรูป โอเคนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะก็ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ วันนี้มีเวลาก็มาสวดมนต์นะคะข้ามคืนกันนะคะ ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ ค่ะเจอกันใหม่นะคะปีหน้าแหละค่ะ เอ้ยไม่ เจอกันใหม่ก็อีกปีหน้าก็จะมีอะไรมานะคะมากินอะไรให้ชมนะคะตั้งปีหน้าเลยนะเดี๋ยววันนี้เราก็ กินข้าวให้หมดนี่แหละค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ